สวัสดีตอนเช้ากันด้วยนะครับ เอนโซ มาเรสกาเมื่อคืนนี้เสียดายครับ เชลซีทำสองแต้มหลุดมือนะ โอ้โห น่าเสียดายมากๆนะครับ เมื่อคืนนี้ครับ เอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมเชลซียอมรับว่าเสียดายสองแต้มที่หลุดมือครับ หลังโดนเบรนท์ฟอร์ดตีเสมอ สองสอง ช่วงทดเจ็บ หลังเกมครับก็พูดเลยครับ เอนโซบอกว่า น่าเสียดายที่เสียประตูในช่วงท้ายเกม แต่มันก็เกิดขึ้นได้ เราน่าจะจัดการช่วงเวลานั้นของเกมได้ดีกว่านี้แต่สุดท้ายเราก็เสียประตูแล้วก็เสียสองแต้ม เรารู้ว่ามันเป็นเกมที่ยาก ครึ่งแรกเนี่ยเราหาทางแก้ยากมากๆในพื้นที่ว่าง เพราะพวกเขาเนี่ยตั้งรับได้ดีมากๆ ผมคิดว่าครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นได้ดีกว่ามากเลย น่าเสียดายเพราะเราเสียประตูนาทีที่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ และเราเนี่ยสามารถจัดการได้ดีกว่านี้ในตอนนั้น เราพยายามชนะทุกเกม แต่รู้ว่าเราคงชนะไม่ได้ทุกเกมมันน่าเสียดาย เพราะเราเสียประตูในช่วงท้ายเกม พูดถึงการทุ่มไกลแล้วที่รับมือครับเขาบอกว่า ก่อนอื่นเลยพยายามอย่าเสียประตูจากการทุ่มบอล เพราะพวกเขาเนี่ยมีคาโยเด้ เยนเซ่ ชาเดอร์ แล้วก็แม้แต่พินน็อกเนี่ยที่เน้นการทุ่มบอล คุณต้องสามารถหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนตัวและลูกตั้งเตะได้ พวกเขาเนี่ยทำประตูได้จากการเปลี่ยนตัวและลูกตั้งเตะ มันเป็นสิ่งที่เรารับมือได้ค่อนข้างดีระหว่างเกม แต่สุดท้ายเราก็เสียประตูซึ่งน่าเสียดาย พูดถึงการเปลี่ยนตัวสามผู้เล่นในช่วงพักครึ่งครับเขาบอกว่า เราวางแผนให้เวสลีย์โฟฟาน่าได้เล่น สี่สิบห้า นาที เพราะเขากลับมาหลังจากพักไปนาน ฟากุโด บัวนาโนเต้ก็เหมือนกัน เขาต้องการเวลา พูดถึงฟอร์มที่ดีขึ้นในครึ่งหลังเขาบอกว่า ผมคิดว่าเราเล่นได้ดีขึ้นนะ มากกว่า ครึ่งแรกนะ แล้วก็ผมคิดว่าเราสมควรชนะในครึ่งหลัง แต่มันน่าเสียดายที่เราเสียไปสองแต้ม พูดถึงโคพาเมอร์ เขาพักเกือบสามสัปดาห์ เรารู้ว่ามันเป็นยังไงเรารู้ว่าเขาจะช่วยเราได้ และเขาก็เล่นได้ดีมากในทีมนะครับ โอ้ ถ้าไม่ได้โคพาเมอร์ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เมื่อคืนนี้ มอยเซส ไกเซโดผิดหวังนะ โอ้ ผลสกอร์น่าจะดีกว่านี้ ยกพาเมอร์โคตรสำคัญนะครับ มอยเซส ไกเซโดครับ เจ้าของประตูสุดสวยของเชลซีนะครับ ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อคืนยอมรับว่าสุดเสียดาย หลังโดนเบรนท์ฟอร์ดตีเสมอ สองสอง พร้อมบอกว่าการกลับมาของน้องหนาวโคพาเมอร์เนี่ยเป็นข่าวดีของทีม เชลซีเกือบคว้าชัยชนะอยู่แล้วครับ หลังได้ประตูท้ายเกมจากมิดฟิลด์เอกวาดอร์ แต่ในช่วงทดเจ็บครับ ฟราบิโอ คาวันโยตีเสมอให้เบรนท์ฟอร์ดอย่างน่าเหลือเชื่อ ผมมีความสุข เพราะผมแค่อยากช่วยทีมแต่เราผิดหวังกับผลการแข่งขัน เบรนท์ฟอร์ดเล่นฟุตบอลของพวกเราของพวกเขาด้วยการทุ่มบอลไกลเข้าไปในเขตโทษ ซึ่งบางครั้งก็ยากลำบาก เราพยายามทำเต็มที่แล้วแต่บางครั้งก็เป็นแบบนั้น อืมมันยากนะที่จะสู้กลับเข้าสู่เกมแต่ปฏิกิริยาของทีมนั้นดีเราพอใจกับการสู้กลับแต่ไม่ใช่กับผลการแข่งขันพูดถึงโคพาเมอร์เนี่ยที่กลับมาลงสนามได้อีกครั้งแล้วก็ทำประตูให้ทีมได้ทันทีทางด้านไกเซโดบอกว่าทุกคนรู้ว่าเขาสำคัญกับทีมมากเขาลงมาและเปลี่ยนเกมเราได้พูดถึงประเด็นหรือว่าของประตูตัวเองเขาบอกว่า ผมรู้ดีว่าผมกำลังทำอะไรอยู่มันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมแต่ผมอยากจะสู้ไปต่อนะแล้วก็จะช่วยทีมให้ดีที่สุดนะครับ อันนี้คือการเปิดใจของ มอยเซส ไกเซโดนะ อ่ามิดฟิลด์ตัวเก่งนะครับของทางสิงห์บลูเชลซี ฉะนั้นของคาร์วัลโญเนี่ยลั่นเบรนฟอร์ดเนี่ยบินสูงนะครับเกือบไปละเมื่อคืนนี้โอ้โห ฉะนั้นของคาร์วัลโญบอกว่า เรายึดมั่นในแผนการเล่นนะและมันแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของเราและสิ่งที่สโมสรต้องการมันไม่ใช่ชัยชนะแต่มันรู้สึกเหมือนชนะ และมันสำคัญมากที่จะเก็บแต้มเหล่านี้ เรารู้ว่าจุดแข็งของเชลซีคืออะไรพวกเขามีผู้เล่นคุณภาพแต่เรารู้จุดแข็งของเราและได้ใช้ศักยภาพของเราในวันนี้ เบรนท์ฟอร์ดเก่งเรื่องลูกตั้งเตะและเป็นเรื่องดีที่ได้ฝึกฝนมันไม่ง่ายอย่างที่คิดในการหาพื้นที่แต่หวังว่าผมจะทำได้อีกครั้ง เราวิเคราะห์นอกสนามด้วยวิดีโอเยอะมากและใช้ประโยชน์จากมัน คีธแอนดรูนะกำลังสร้างผลงานที่ดีให้กับทีมงานและทีมก็พร้อมสนับสนุนเรามีคุณภาพมากพอที่จะทำได้ดีในฤดูกาลนี้ ผมมั่นใจว่าเราจะโอเคเราเสียผู้เล่นไปแต่ก็เพิ่มคุณภาพเข้ามาอีกมากแต่ตราบใดที่เรายังอยู่ด้วยกันเราก็จะโอเคเมื่อเรามีโมเมนตัมที่ดี เราจะทำผลงานได้ดีด้วยเช่นกันนะครับ นี่คือการเปิดใจของฟาบิโอ คาร์วัลโญที่ยิง ตีเสมอเชลซีนะครับ ไปดูทางที่ของแกรมพอตเตอร์กันหน่อยครับโอ้โหพอตเตอร์ครับเข้าใจทำไมแฟนบอลเวสต์แฮมเนี่ยหัวเสียมากๆนะครับ สถานการณ์ระส่ำระสายจัดเมื่อคืนนี้ครับโดนสเปอร์มาถลุงคาบ้าน สามศูนย์ ครับสำหรับแกรมพอตเตอร์ กุนซือของเวสต์แฮมอย่างแกรมพอตเตอร์ครับออกมายืนยันว่าตนเองเนี่ยเข้าใจดีว่าทำไมแฟนบอลเวสต์แฮมถึงอารมณ์เสียหลังจากแพ้สเปอร์คาบ้านถึง สามศูนย์ หลังเกมครับก็เปิดใจนะแกรมพอตเตอร์บอกว่า สกอร์เป็นเรื่องยากสำหรับเราครึ่งหลังเราโดนไวมากผมคิดว่าครึ่งแรกเราทำได้ดีเลยเราแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเล่นเกมรุกแล้วก็มีด้านดีอยู่บ้างเราทำผิดพลาดในช่วงต้นครึ่งหลังและเกมก็หลุดมือไปเราเลย หมดเสียโมเมนตัมแล้วก็จากใบแดงที่มันเกิดขึ้นเราเล่นในบ้านสองนัดกับทีมในซูเปอร์ลีกแต่ทีมกำลังรวมใจกันและเราต้องอดทนโฟกัสไปทีละด้านด้านที่มันดีก็ทำต่อไปและเดินหน้าต่อมันเป็นเรื่องยากสำหรับผู้เล่นเราเล่นในบ้านเรามีความภาคภูมิใจในตัวเองและเราไม่อยากทำให้มันย่ำแย่ผมรู้สึกเห็นใจผู้เล่น เราป้องกันลูกตั้งเตะได้เก้าหรือสิบครั้งก่อนที่จะเสียประตูแต่การพลาดครั้งเดียวและเราก็โดนลงโทษใบแดงก็ทำให้เกมเนี่ยยากขึ้นไปอีกแต่เกมในระดับนี้มันขึ้นอยู่กับความได้เปรียบก่อนหน้าเราก็มีโอกาสกลับนะอย่าง ลูคัสปาเกต้าและถ้าลูกยิงนั้นเข้าประตูไปบางทีเกมอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ ถ้าดูจากเกมแล้วมันก็ค่อนข้างสูสีทั้งโอกาสแล้วก็การยิงแต่หนึ่งความผิดพลาดและพวกเขาก็เล่นลูกตั้งเตะได้ดีจากนั้นเราก็เหลือสิบคนและทุกอย่างก็เปลี่ยนไป พูดถึงปฏิกิริยาของแฟนบอลเขาบอกว่า ผมเข้าใจดีนะเพราะสกอร์ก็คือสกอร์ผมเข้าใจว่าทำไมผู้คนถึงไม่พอใจ เราเป็นทีมใหม่และเราต้องรวมใจกันใหม่ มุ่งมั่นกับสิ่งที่เราทำได้ดีและดูว่าเราจะพัฒนาตรงไหนได้อีกนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของทางแกรมพอตเตอร์นะครับโอ้โหก็ถือว่าโดนที่ลอนดอนสเตเดียมเมื่อคืนนี้ก็เจือนเหมือนกันนะ ต้องเหลือสิบคนตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังด้วยครับ จะรับมือมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะ อืมนั่นแหละครับนาทีหกสิบสี่สเปอร์มาขยับไป สามศูนย์ แนวรับของเวสต์แฮมสกัดบอลจากเบอร์วาลไปเข้าทางของมิกกี้ฟันเดอร์เฟน ตวัดยิงด้วยขวาทันทีในกรอบเขตโทษเข้าประตูไปครับกองหลังก็หวดเลยนะ ใส่เลยทีนี้ก็ ไม่เจือนเหมือนกันนะฮะสำหรับทาง แกรมพอตเตอร์นะแกรมพอตเตอร์ว่ากันหน่อยนะเดี๋ยวก็โอ้โหมีประเด็นเรื่องการปงการปลดอะไรออกอีกนะฮะเพราะว่าฟอร์มไม่สวยเลยนะเปิดฤดูกาลมาโอ้โหจืดจัดๆนะครับต้องพิจารณาเรื่องของบอร์ดบริหารอีกนะครับต้องบอกอย่างนี้ ทางด้านของโทมัสแฟรงก์กุนซือสเปอร์ก็ชมนะชมสเปอร์ครับเล่นกล้าหาญดุดันแฟรงก์ก็บอกว่า มันเป็นชัยชนะที่ชัดเจนและเหมาะสมผมคิดว่าในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยเป็นเกมที่สูสีกันมากเวสต์แฮมมีโอกาสครอสบอลสวยๆเข้ากรอบเขตโทษแต่หลังจากนั้นเราก็ครองเกมได้อย่างชัดเจน ผมดีใจนะที่เรายังคงรักษาฟอร์มแบบนี้ไว้ในครึ่งหลังเราทำประตูแรกได้อย่างยอดเยี่ยมและประตูที่สองก็ทำได้ดียิ่งกว่า เราโฟกัสไปที่ลูกตั้งเตะมันเป็นจุดสำคัญที่ต้องทำให้ดีนะคุณต้องทำให้ดีในทุกจุดสำคัญและวันนี้เราคิดว่าเรามีโอกาส ผมรู้สึกว่าเรากล้าหาญและต้องการครอสบอลผมคิดว่าเราเล่นได้อย่างดุดันด้วยนั่นคือรากฐานที่ทำให้เราชนะในเกมฟุตบอล พูดถึงลูคัสเบิร์กวาลเขาบอกว่า เขาเล่นได้น่าประทับใจมากผมดีใจกับเขามากความขยันพลังงานความกระตือรือร้นของเขาและจากนั้นเขาก็ทำประตูที่น่าอัศจรรย์ได้นะครับ โอ้ก็ถือว่าสุดๆนะสำหรับสเปอร์นะมีความมั่นอกมั่นใจเป็นอย่างมากเลยก็รอดูผลงานในระยะยาวแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงจัดไปครับทุกคน